ส่วนเจ้าคุณธรรมเจดีย์ที่วัดทองนั้นนะมีความสามารถในทางปริยัติธรรมไม่มีใครสู้สอนหนังสือ จนได้เปรียญสามเณรเปรียญ9ประโยครูปแรกก็ท่านแล้วท่านสอนทั้งหมดประโยค9และ45องค์แต่ก่อนนี้เป็นประโยค9เป็นยากมากทีหลังท่านได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดธนบุรีท่านบอกพระมีเรื่องสองเรื่องเท่านั้นที่สำคัญที่สุดสำหรับพระหนึ่งผู้หญิงราคะจริต สองโลภจริต เงินทองจำพระราชบัญญัติเขียนไว้ วัดมีเท่านี้มีรองได้องค์เดียวแต่คนเฮ้ยเป็นแล้วก็แก้กฎสิบอกไม่ได้หรอกคนต้องเดินตามกฎไม่ใช่กฎเดินตามคนเข้มแข็งมากทำงานทุกอย่างเพื่อพระศาสนาโดยตรง แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าสัมปยาเขาหาทางแกล้งท่านกดท่านทุกอย่างน่าเสียดายว่าสัมปยานี่ไม่มีนะเรื่องผู้หญิงก็ไม่มีเรื่องเงินก็มีแต่มีเรื่องบ้าอำนาจอย่างเดียวเป็นที่น่าเสียดาย